ไทยไม่ต้องไปยอมรับ
ไอ้เหี้ย
ถ้าท่านหาเจอนะเอกสารนั้นน่ะ
กลัวไทยไม่ไหวไอ้เหี้ยขี้ฟ้องไอ้สัตว์เขมรอะ
และมีผลตามกฎหมายด้วยนะอ่ะท่านลองไปหาดูครับ
เออไอ้สัตว์ ขี้ฟ้องไอ้เขมร
มันมีข้อพิพาทเกิดขึ้นกันหลายครั้ง
ไอ้เขมร
มันมีทั้งกรณีที่เป็นคำพิพากษาที่ศาลโลกนั้นเคยพิพากษาออกมาแล้ว
นี่ ไล่ ออก นอกประเทศไทยไปให้หมดเลย
แล้วหลังจากนั้นเกิดกรณีพิพาทกันเกิดขึ้นทำให้ผลของการบังคับของคำพิพากษาก่อนหน้านั้นนั้น
เอาออกไปให้หมด
มันยังมีผลบังคับใช้อยู่หรือเปล่าประเทศกัมพูชาก็น่าจะมีฝ่ายกฎหมายของเขาก็เชิญท่านไป
ถ้าประเทศเขมรฟ้อง ศาลโลกเรื่องแผ่นดินเนี่ย
ข้อที่สามคืออะไร
รัฐบาลที่หน่วยงานเกี่ยวข้องเอา
ข้อที่สามก็คือ
เอาพวกเขมรออกไปให้หมดเลยอยู่ในในประเทศไทย
กัมพูชาก็ฟ้องไปก่อนเลยฮะ ฟ้องไปก่อนแล้วมาชวนประเทศไทย
ไม่ต้องเอาไว้ แล้วปิด
ให้เข้าไปยอมรับเขตอำนาจของศาลโลกในภายหลัง
ไม่ให้มันเข้ามาเลย นะ
ท่านคิดว่าประเด็นนี้
ผมว่านะ ปิดเลยปิดชายแดนเลยไม่ให้เข้ามาประเทศไทยเลยขับไล่ประเทศกับ
เราควรทำหรือไม่ เพราะเราก็ต้องยืนยันในบูรณภาพของดินแดนของเราว่าตรงนั้นนั้นเป็นของเรา
ขับไล่ออกไปให้หมดคนเขมร มันไม่ห่วงประชาชนคนที่อยู่ในประเทศไทยเลยอ่ะ
และไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใครตัดสิน เพราะสิ่งที่เป็นของเราย่อมเป็นของเรา
ผู้นำเขมรอ่ะ มันเอาแต่ตัวเอง
อ่ะเอาล่ะ นี่คือคำอธิบายเรื่องศาลโลก
คนเขมรที่อยู่ประเทศไทยอ่ะมันจะลำบาก
คราวนี้ พลเอกฮุนมาเน็ตครับ
มันไปฟ้องศาลโลกอ่ะ
นายกกัมพูชาระบุว่าภายหลังจากสภานั้นมีมติเอกฉันท์เรื่องนี้บอกว่า
หน้าด้าน
หวังว่าไทยนั้นจะเห็นด้วยกับการที่กัมพูชา
พวกเราอย่าไปยอมมันคนไทยอย่าไปยอมมัน
นำประเด็นข้อพิพาทนี้ให้กับศาลโลกนั้นพิจารณา เพื่อป้องกันการเผชิญหน้ากันระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศ
มันต้องไม่ยอม ลุกเราต้องลุกฮือขึ้นมา
ยืนยันว่ารัฐบาลกัมพูชานั้นพยายามแก้ไขความขัดแย้งนี้
บรรพบุรุษเราอ่ะกว่าจะได้มาแผ่นดินอ่ะเขาเสียเลือดเสียเนื้อไปเท่าไหร่
อย่างสันติมาโดยตลอด โดยการใช้กฎหมายระหว่างประเทศและกลไกทางเทคนิคเพื่อยุติปัญหาอย่างถาวร
นะ คนไทยอย่าไปยอมมัน
และไม่ให้เกิดความคลุมเครือใดๆตอนนี้เกิดความคลุมเครืออยู่ครับ
ผมคนไทย คนหนึ่ง